8บทสวดธรรมจักกับวัตนสูตรเอวเมสุตังเอกังสมัมยังพระควาพภารานสิยังวิหะอรติอิสิปตเนมิคทาเยตัตร,ระขโภพระควาปัญจาวัคคิเยพิขูอามันเตสิเทวเมพิขเวอันตาปภะชิเตนณณนะนะเสวิตัพาโยจายังกาเมสุก,กามะสุขันลิกานุโยโค พีโนคัมโมโพทุชนิโกอนะริโยอนัตถสันหิโตโยใจยังอตตะกิละมะถานุโยโคทุกโขอนาริโยอนัตถสันหิโตเอเตเตพิคเวอุโคอันเตอนุปะคัมมะมัชิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจะขู่กรณียนะกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ กัตมาจะสาพิกเวมัชิมาปฏิปทาตถาคเตน,นะอภิสัมพุทธาจะขู่กรณียนะการณีอุปสมมายะอภิญายะสัมโพธยายะนิพานายะสังวัตติอายะเมวะอริโยอัตถังกิโกมัคโคเสยยะติทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกโปสัมมาวาจาสัมมากรรมโตสัมมาอาชิโวสัมมาวายามูสัมมาส,สติสัมมาส,สมาธิอายังโขงสาพิฆเวมัชิมาปฏิปทาตถาคเตน,นะ อภิสมพุทธาจะขู่กณียาณนะกรณีอุปสมายะอภิญญายสัมโพธายะสิกขานายะสังวัตติอีทางโขปนะพิเขเวทุกขังอริยะสัจจังชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรนํปิทุกขังโสกปริเทวะทุกขะโทมณสุปายาสาปิทุกขาอปีเยหิสัมปโยโคทุกโขปีเยหิวิปโยโคทุกโขยามปิดฉังนะ ลพติตัมปิทุกขงังสังขิเตเณปัจจุปาทานขันธาทุกขาอิทงองะะังโขปณะพิขเวทุกขะสมุทัยโยอริยสัจจังยายังตันหาโปโนโภวิกานันทิราคะสหคตาตตระราตตราพินันทิาาาาาน,น,นีเศยยะถีทางการมตันหาภวตันหาวิภวตันหาอิทงองะะังโขปณะพิขเวทุกขะนิโรโธอริยสัจจังโย ัสสายเยวะตานนหายะเอเส <c oughs> อเสสะวิราคะนิโรโทรจาโคปนิปฏินิสังโคมุติอนาลโยอีทางโคปะนะพิโคเวทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจังอายะเมวะอริโยอัตถังกิโกมัโคโคเสยะถีทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโต สัมมาอาชีวสัมมาวายามมสัมมาสติสัมมาสม,มาธิอีทางทุกขังอริยสัจจันติเมพิขเวปุเพอ,อนานุสตเตสุทมเมสุจกคุงอุทาปาทิยานังอุทัสปาิปัญญาอุาทัสปาิวิชาอุทัสปาทิอาโลโกอุทัสปาทิตังโขปนิทางทุกขังอริยสัจจังฝรินเยยันติเมพิขเวปุเพ,เพ,เพอ,อนานนุสตเตสุทมเมสุ จักขงอุทปาติยานังอุทปาติปัญญาอุทาปาติวิชาอุทาปาติอาโลโกอุทาปาติตังโขปณิธานทุกขังอริยสัจจังปดิญญาตันติเมพิขะเวผู้เพรอนุสุเตสุธมเมสุจากขงอุทาปาติยานังอุทปาติปัญญาอุทปาติวิชาอุทปาติอาโลโกอุทปาทิ ทิทางทุกขะสมุทัยโยอริยสัจจันติเมพิขเวปุเพอนุสตเตสุธัมเมสุจักขุงอุทตปาทิยานังอุทตปาทิปัญญาอุทตปาทิวิชาอุทตปาฏิอารโลโกทตปาทิตังโขปณิทางทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปะหาตพันติเมพิขเวปุเพอนุสตเตสุธรมเมสุจักขุงอุทตปาฏิยานังอุทตปาทิปัญญาอุทตปาทิวิชาอุทตปาฏิ อา,าโลโกุทปาธิตังโขงปนิทังทุกขสมุทโยอ,อริยสจัจจปะยีนันติเมพิฆเวปุเพอน,น,นันตสุเตสุธรรมเม,ม,ม,มสุจักขุงอุทปาธิยานังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอ,โอ,อธาโลโกุทปาธิอีทังทุกขะนิโรโธอริยสัจจติเมพิขเวปุเพอน,น,นันตสุเตสุธรรมเม,ม,มสุจักขุงอุทปาธิยานังอุตปาธิ ปัญญาอุตสาปติวิชาอุตสาปติอาโลโกอุตสาปติตังโขปณิทังทุกขะนิโรโทอริยสัจจังสัจจิกาตพันติเมพิขเวปุเพอนันตสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุตสาปติญาณังอุตสาปติปัญญาอุตสาปติวิชาอุตสาปติอาโลโกอุตสาปติตังโขปณิทังทุกขะนิโรโทอริยสัจจังสัจจิกตันติเมพิขเวปุเพอนันตสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุตสาปติญาณังอุตสาปติ ปัญญาอุทปาทิวิชาอุทาปาทิอาโลโกอุทาปาทิอิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจติเมพิกะเวปุเพอานนุสสตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปาทิยานังอุทาปาทิปัญญาอุทาปาทิวิชาอุทาปาทิอาโลโกอุทาปาทิตังโขปนิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจภาเวตพันติเมพิกเว ปุเพอนนุสตเตสุธรรมเมสุจกขุงอุทปาทิญานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปณิทังทุกขันนิโรธคขามินนปฏิปทาอริยสจังภาวิตันติเมพิขเวปุเพอนนุสตเตสุธรรมเมสุจกขุงอุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิยาวะกีวันจะเมพิขเวอิเมสุจะตูสุอริยสเจสุเอวัน ปริวัตตังทวาตสาการลังยถาภูตังยานัสสนังนาสุวิสุทธังอาโหสิเนวตาวาหังพิขเวสเทวเกโลกเกสมาร,รเกตปรม,มเกสัตสมณะพรม,มนิยาปชายสะสเทวะมนุษยายะอนุตตรังสัมโมสัมโพทิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงยั โตจักโหเมพิขเวอิเมสุจะตูสุอริยสเจสุเอวันติปริวัตังทาวารตสากาลังยะถาภูตังยานทัศนังสุวิสุทงังอโหิสิอาาัฏฐานหังพิฆเวเทสเทวะเกโลเกสมารเกสัพรม,มเกสัตสมณพระมมะนินิยาปชายสะสเทวะมนุสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอคิสัมพุทโธ ปัจจัญญาสิงยานันจะปันณเมทัสนาอุทาปาธิอากุปปาเมวิมุตติอายะมันติมาชาตินติธานิปุญญพะวติอิมัทโวจะปะควาอัตตมนาปัญญาปัญจวัคคียาภิกขูภะะวะโตภาสิตังอัพินันทุงอิมัสมินจะปะณะเวยะปะณะเวยาการณาสมิง พันยะมานีอามยสมโตโกนทันยะ,ะวิราชางวิตะมะลังธรรมจักขุงอุทาปาธิยังกินจิสมุทธะยะัทำมังสัพันตังนิโรธธรรมมันติปวัตติเตจพระขวตาธรรมจักเกภูมมาเทวาสัทธมนุสสเวสุงเอตามพระขวตาพารานาสียังอิสิปตเนมิทาเยอนุตรังธรรมจักกลางปวัตติตังอปวัตติยังสัมมเนนวาพรหมเนนวา เทเวนวามารเณนวาปรามุนาวาเกณจิวาโลกัสัมมินติพุมมานางเทวานางสัตว์ทางสุตตวาจาตุมมหาราชิกาเทวาสัทธะมนุษสาเวสุงจาตุมมหาราธิกานางเทวานางสัตว์ทางสุตตวะตาวะติงสาเทวาสัทธะมนุษสาเวสุงตาวะติงสานางเทวานางสัตว์ทางสุตตวะยามาเทวาสัทธะมนุษสาเวสุงยามานางเทวานางสัตว์ทางสุตตวะ ุสิตาเทวาสัทธมนุสาเวสุงตุสิตานางเทวานางสัตว์ทางสุตวานิมมานรตีเทวาสัทธมนุสาเวสุงนิมมานรตินางเทวานางสัตวทางสุตว่าปารณิมิตตวะสวัตตีเทวาสัทธมนุสาเวสุงปารณิมิตตวะสาวัตตีนางเทวานางสัตว์ทงสุตวาพรหมกายิกาเทวาสัทธมนุสาเวสุงเอตัมพระขาวตาพารานสิยังอิสิปัตนีมิขทาเย อนุตรางธรรมะจักกางปวัตติตังอัปวัตติยังสัมเนนวาวพัมมะเนนวาเทเวนวามาเรนวาพรมุนาวาเจนะจิวาโลกัสมินติอิติหะเตนะขเนนะเตนะมุขุดเตนะยาวะพรามโลกาสัตโธอัปพุคคัตคัตชิอยันจะสะทัสะสหัสสีโลกัธาตุ ัมกัมปิสัปะกัมปิสัมปเวทิอัปปมาโนจะโอราโรโอภาโสโลเกปาโตระหุส,ส,สิอติกัมเมวเทวานางังเทวานุภาวางังอัตโขภะวาอุทา,า,านังอุทานเนสิอัญญาสิวะตะัตโพโกนทันโยอัญญาสิวะตะัตโโพโกนทันโยติอิติหิหังอายัสมัโตโกนทันยัสสัตอัญญาโกน อัญโยตวเววะนามังอะโหส,สีติ9กา้าพุทธานุสติอิติปิสโสพระควาอารหังสมัสมมาสัมพุทโธวิชาจรณสสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตโตรภุริสธรรมมสารติสัตถาเทวมนุษานังพุทโธพระครวติสิบธรรมานุสติสวะขาโตพระควตตาธโมสันทิติโกะคา,าลิโกเอหิปัสติโกโอปนญิโกปัจจตังเวทิตโพวินยูหิติสิบเอ็ดสังคานุสติ ุปฏิปันโนพระควะโตสาวกสังโคอุชุปฏิปันโนพระควะโตสาวกสังโคยายะปฏิปันโนพระควโตสาวกสังโคสามีจิปฏิปันโนพระควะโตสาวสานนกวส,าวสังโคยะทีทางจตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสะพระควโตสาวกสังโคอาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชลีกระระนิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาสิ y. 12. สกัตตวา สกตวาพุทธารัตนังโอสถังอุตมังวรังหิตังเทวะมนุษสานางพุทธเตเชนะโสรตินานัสสันตุปัทเวาสเพตทุกขาวูปะสเมตุเตสกตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวรังปริราหูปัสมะปริราหูปะสมนางธรรมเตเชนะโสรตินานัสสันตุปัทเวาสเพตพยาวูปะสเมตุเต ักตวัสังครัตนางโอสถังอุตมังวรังอาหุเนยัางปาหุเนยัางสังคเตเชนะโสธินาณสันตุปัตถวาสเพโรคาวูปะสเมนตุเตสิบสามพระคถาชินะบัญชรชยาสนะกตาพุทธาเชตวามารังสวาหะนังเจตุสัจจาสพังรัังเยปิวิงสุณราสภาตัน หังการาทายโยพุทธาอัถวีสตินายกาสะเพปฏิติตาไมาหังมัทธเกเต,เตมุนิสราสีเสปฏิตโตไมหังพุทโทธธรรมโมทวีโรจเนสังโคปฏิตโตไมหังอุเรสภะคุณาโการหะทะเยเมอนุรุโธสาริปุตโตจัทักขิเนโกนทันโยปิตทิคาภาคัสมิงโมคะลาโนจาวามะเก พรขีนเนสวรเนไมหังอาสงอนันทลาหุลากัสโปจะมหานาโมปุพาสงวามะสโสตะเกเกสโตปิดทิคาพาคสมิงสุริโยว,วะปะพังกะโรนิสินโนเิริสัมปโนโสโพิโตมุนิปุงขโวกุมารกัสโปเถโรมาเหสีจิตตะวาทะโก โสมัมหังวัฒเนนิจังปฏิถาสิคุณากโรปุญโยอังคุลิมาโรจะอุป,ปาลีนันทสีวลีเทราปัญจะอิเมชาตานาลาเตติละกามะมะเสสาสีติมหาเถราวิชิตาชิตนสา,า,าวกาเอตาสีติมหาเถราชิตาวันโตชิโนรสาชลันตาสีตะเลเชชลันตาสีลเตเชนะ อังคมังเคสุสันทิตารัตนังปุรโตอาสิทักขิเนเมตสุตะกังท้ชักพังปัดฉะโตอาสิวามอังคุริมาลกังขันธะโมระปรัิตันจะตตานาติยะสุตกังอากาเสฉะธนังอาสิเสสาปาการสันกิตา ิตนานานาวะระสังยุตตาสัตตปากาละลังกาตาวาตาติตาที่สังราชาพาหิรัชชัตุปัตถวาอาเสสาวินัยยังยันตุอนันตชินเตชะสาวะโตเมจัวะ,ะโตเมสกิจเจนะสทาสัมพุทธปัญชเลชินะปัญชะมัชัมหิวิระวิหรันตังมหีตะเล สัทธาปาเรนตุมังสัพเพเต,เตมหาปุริสาสกภาอิจเจวะมันโตสุขุโตสุรัคโขชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธรรมานุภาเวนะชิตาริสังคโคสังคานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธามานุภาวะปาริโตจะลามิชินปันชเรติ14 บทสวดพาหุมหาการพาหุงสหัสสมพินิมมิตรสาวุทันตังคีเมฆาลังอุทิตโคราสเสนมารังทานาทิธรรมมวิทินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาวตุเตชยมังคลานิมาราติเลกัมพิยุทธชิตสพพรรติงโพรมปรนาละวะกัมะ,ะ,มะทัตทยักขังผันตีสุดทันตวิทินาชิตวามุนิมโท ตันเตชสาปวัตุเตชยมังคลานินาลาคิลิงคะชวรังอติมัตตปูตังทาวักคิจักกาม,มะสนีวสุทธารุนันตังเมตตมผู้เสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชสาปวัตุเตชยมังคลานิอุขิตตะขัดขมะหิปอุขิตตะขัดขมะติหัตสุทารุนันตังทาวันติโยชนะปะถัง คุริมาละวันตังอิทธีพิสังขตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภาวตุเตชยมังคลานิตัตวานากักตัะมุทรังอิวะคัพพินยิยกินจายะทุตทวจัจนาชนกายามัตเชสันเตนโสมวิทินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจัง วิหายะมะติสัจจะกาวาทะเกตุงวาทาพิโรปิตะมะนางอติอันทภูตังปัญญาปทีปัชริโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภาวตุเตชยมังคลานินันโทปน,นันทพุทธคังวิพุทธังมหิตทิงปุตเตนะเถระพุชชะเคนะทมาปยันโตอิธูปเทสวิทินาชิตวามุนินโท ตันเตชัสสาภวัตุเตชยมังคลานิทุกคาขะทิฏฐิพุชเคณสุทธัทหัตถังพรหม,มังวิสุทธิชุติมิมิรพรหม,มังวิสุทธิชุติมิตทิภักกาพิธานังยานาคเทณวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชัสสาภวัตุเตชยมังคลานิ เอตาปิพุทธชัยมังคาระอัตคาถาโยวาจาโนทินทิเนสารเตมตันทีหิตาวานิเนกวิวิธานิจุปัตถวานิโมขังสุขังอธิขเมยยะนโรสปัญโยมหาการุณานิโกนาโถหิตายะสัพพปานินังปุเรตาวาปารามีสภาปัตโตสัมโพทิมุตตมัง เอเตนัสัจวัชเชนะสโขตุเตชยมังคลังชยันโตโปธิามูเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตะวังวิชโยโหหิชยัตสุชยมังคะเลอปาราชิตปลังเกศีเสปถวิโปคะเลอภิเสเกสัพพุทธานังอคัปโตโมอคับปโตปโมทติสุนักขัดตังสุมังคะลังสุปภาตังสุขุทิตัง สุคโนสูสสม,มุหุโตจะสูยิถังพรมมจาริสุปัทถคีนังกายกกรมมังวาจากรมมังปัทถคีนังปัทถคีนังมโนกรมมังปณีตีเตปัทกคีนาปัทถคีนานิกตวานะละพัตดเทปัทกคีเนภวะตุสัพพะมังคะลังละขันตุสัพพะเทวตาสปะพุทธานุภาเวนะสตาโสธีพระวันจุเตภวะตุสัพพมังคะลังละขันตุสัพพะเทวตาสพะธรรมานุภาเวนะสตาโสธีพระวันจุเต ภวตุศัพทพระมังคารางรักขันตุศัพ,พทะเทวตาสัปปรพสังคานุภาเวาานะศธาสติพระวันตุเตสิบห้าปฏิทานคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสินีถูเปคะเรโพธิคะเรต่ยหิง,ต,หงต่หิงตาธรรมทาเนนะพระวันตุปูชิตาโสถิงกรณเตทะวิหารมันทะเล เถลาจัมชานวกาจพิกโวสารามิกาธานปฏิอุปปาสกาคามาจะเทสานิขามาจะอิสราสปานะภูตาสุขิตาพวันตุเตชาลาภูชาเยปิจะอันทสัมภวาสังเสทัชาตาอัถโวปปาติกานินยานิกังธรรมวรังปฏิจเตสเพปิทุกขสะกรณตุสังขยัง ถาตุจีรังสตังธรรมโมธรรมมัตธาธรรมมัทธาราจปุคลาสังโคโหตุสมัคโควะอัถายะจหิตายจจะอัมเหรักขตุสัตธรรมโมสัเพปิธรรมมจาริโนพุทิงสัมปาปุเนยามะธรรมเมอริยปะเวสิเตปสันนาโหตุสัเพปิปานิโนพุทธสาสเน สัมมาทารังประเวชฉันโตกาเลเทโวจะก,กาเลเทโวปวัติสตุพุทธิภาวายะสัตานังสัมมิทังเนตุเมทนิงมาตาปิตาจะอัตตะชังนิจังรักขันติปุตตะกังเอวังทมเมนะราชาโนะเอวงังรมเมนะราชาโนปะชังรักขันตุสัพพาธาสิบหก เทวตาอุยโยชนะคาถาทุกขัปัตาจันทุกขาพยาปัตตาจันิพยาโสกปัตตาจนิโส,สกกาหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอเมหิสัมพาตังปุญยสัมปะทังสัพเทวานุโมทันตุสัมภสัมปติสิทธิยาทานางทะทันตุสัททายะสีลังลักขันตุสัตพา ภาวนาพีรตาโหนตุขัจฉ <ver> <mon> ันตุเทวตาคตาสิบเจ็ดสุมังคระคาถาโหตุสัพพังสุมังคระลักขันตุสัพเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะโสตีโหนตุนิรันตรงโหตุสัพพังสุมังคระลักขันตุสัพเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนะโสตีโหตุนิรันตรงโหตุสัพพังสุมังคระลักขันตุสัพเทวตาสัพพะสังขานุภาเวนะโสตีโหตุนิรันตรง สัพเพุทธาภรปตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจเตชะนะรักขังปัญตามิสัพปโสสัพเพุทธาภรปตาปเจกนันจัยังพลังอรหันตานันจเตชะนะรักขังปัญตามิสัพปโสสัพเพุทธาภรปตาปเจกนันจัยังพลังอรหันตานันจเตชะนะรักขังปัญตามิสัพปโสสัพเพพุทธาภรปตาปเจกนันจัยังพลังอรหันตานันจเตชะนะรักขังปัญตามิสัพปโส ส coating, ัพเพพุทธาพระปปตาปเจกนันจะยังพระลังอรหันตานันจะเตชนะรักขังพันตาไมิสัพปโสสัพเพพุทธาพระปปตาปเจกนันจะยังพระลังอรหันตานันจะเตชนะรักขังพันตาไม่สัพปโสสัพเพพุทธาพระปปตาปเจกนันจะยังพระลังอรหันตานันจะเตชนะรักขังพันตาไมิสัพปโสสัพเพพุทธาพระปปตาปเจกนันจะยังพระลังอรหันตานันจะเตชนะรักขังพันตาไมิสัพปโส สัพเพภุธาพระลัตตาปเจกน,นันจะยั่งพลังอาหารหันตานันจเตชนารักขังน,นันธามิสักพโสดยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริศและพระคาถาเหล่านี้บอก ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้ผลจากทุกภัยทั้งพวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนและธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอํานวยเอพรอให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระติตาย,ยอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญวหวยครูหกแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งพวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระประเสริจงสาเร็จับทิ์ทุกประการเทิญ 啊，我、嗯。